สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มครับแล้วนี้เราก็อยู่ในเกม Stick War 3นั่นเอง ก็มีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับหลายๆคนอาจจะรู้แล้วพี่อาร์มอาจจะทำช้าไปแต่ว่าเดี๋ยวจะมาสรุปกันอีกทีว่ามันมีอะไรบ้าง อันดับแรกก่อนนะครับที่เข้ามาก็คือจะมี Brilliant นะครับผม เป็น Enchantment นะ โอ้ตอนนี้ Enchantment ก็อุดเยอะแล้วนะเนี่ย มีอยู่กี่แบบครับ 12 แบบให้เราได้เลือกใช้ครับ เข้ามาใหม่ก็คือเป็น Brilliance นั่นเองความปราดเปรื่อง ลดต้นทุนในการวิจัยไป 20%แล้วก็วิจัยเร็วขึ้น 50%หมายความว่าพวกอัปเกรดพวกนี้เนี่ยก็จะใช้ต้นทุนลดลง ถ้าอัปเกรดไปเนี่ยทอง 100 มานา100 ก็น่าจะใช้แค่ 80 80 แล้วก็ใช้เวลาวิจัยแค่ 15 วินาทีเข้าใจอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูแล้วก็มี Mana Burst นะครับ เมื่อไหร่ที่ Magic Q ตายเขาจะระเบิด mana ออกมาสร้าง damage แล้วก็เมื่อไหร่ที่ Merlic ตายก็จะมี heal หมู่เกิดขึ้นมานั่นเองแล้วก็ Passive Order นะครับ Ability cooldown ลดลง 25% โอ้ถ้าอย่างนั้นเนี่ย unit ที่ใช้ skill ต่างๆเนี่ยอย่างพวกโมลง Merlic นี่ก็จะ cooldown spell เร็วขึ้นอย่างนั้นหรือ จากนั้นก็เป็น Salvager Smithy ครับผม ได้เงิน 5 เหรียญจากการฆ่า unit ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ได้เงินคืน 10% ทุกๆ unit ฝั่งเราที่ตายไป ฝั่งเราและฝั่งเพื่อนนะครับ ถ้าเล่น2คูณ2ได้คืนมา 10%หมายความว่าถ้าเกิดอาชิดอนพีอาร์มตาย ก็จะได้เงินคืนมา 30 เหรียญอย่างนั้นหรือ แล้วก็ Spell Illuminate นะครับผม จะใช้ในการ Review the entire battlefield Review ก็คือแปลเป็นไทยว่าไงดีซองซองเออซองซองทั้งฉากเลย อันนี้ก็คล้ายๆ hack map เลยป่ะเนี่ย ส่องทั้งฉากใน 5 วินะครับ เราจะเห็นศัตรูทั้งหมด โอ้ สุดยอด เราก็ไม่ต้องเดาศัตรูนะว่าเขาสร้างอะไรบ้างนะครับ เราก็เสกเวทนี้ขึ้นมาเลยก็จะเห็นเลยนะครับ ว่าฝั่งศัตรูมีอะไร เราจะได้แก้ทางถูกนั่นเอง แล้วก็ provide speed boost to magical unit เพิ่มความเร็วให้กับหน่วยรบที่เป็นหน่วย magic ด้วยนะครับ หน่วยเวทมนต์ก็ประมาณว่าพวก Merlic อย่างนี้หรอ แล้วก็ Magic Q จอมเวทมหากาฬเรานี่ก็จะเดินเร็วขึ้นเหรอ ส่วนอัปเกรดก็จะมีขึ้นเพิ่มขึ้นมา 2 แบบครับ มี Pike อย่าอ่านตามพี่อาร์มนะ ไปธรรมดาก็พออ่านแบบไทยๆเราก็ได้ครับ สำเนียงไทยๆเราเนี่ยแหละ รู้เรื่อง เป็นการอัปเกรดหอกของ Spearton ให้ยาวขึ้น 1 เท่านะครับ ยาวคูณ 2 นั่นแหละ อย่าไป 1 เท่าเลย damage แรงขึ้นคูณ 2 ที่บริเวณปลายหอก แต่ว่า damage ก็จะลดลงครึ่งหนึ่งถ้าศัตรูประชิดตัวนะครับ หมายความว่าถ้าศัตรูโดนปลายหอกเนี่ยนะศัตรูก็จะเจ็บเท่าหนึ่งนะ Spearton โจมตีอยู่ที่ 10 ถ้าเจ็บเท่าหนึ่งก็คือเจ็บ 20 แต่ถ้าเกิดศัตรูประชิดตัวเมื่อไหร่จะตีโดนแค่ 5 โอเค รู้เรื่อง Secret Tunnel ครับ เมื่อไหร่ที่เรายึดป้อมกลางได้นะ unit เราจะไป spawn ที่ป้อมกลางถ้าสร้างเสร็จนะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเรายึดป้อมกลางได้ปุ๊บเนี่ย แล้วเราสร้างอัปเกรด Secret Tunnel เนี่ย แทนที่ unit เราจะโผล่ที่บ้านเขาจะไปโผล่ป้อมกลางเลย นั้นจะทำให้เราโจมตีได้ไวโคตร เอาละครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว EP นี้พี่อาร์มก็คงเน้นไปทาง Spearton เนาะ อันนี้ขึ้นไปครับ Enchantment นี้ไป Salvager Smithy ไป Secret Tunnel ประมาณนี้ก่อน แล้วก็เอาเป็นคนเก็บแร่ไป Spearton ไป นักธนูไป อันนี้ใช้ได้ จะได้รู้ว่าลด 20% จริงไหมนะครับ เอารีวิวไป ไปดูกันว่าเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวไป test กับ bot ก่อนนะครับ เพราะว่าเซตกองทัพแบบนี้นี่คงไม่สามารถชนะใครได้หรอก ไปด่าน Glass Hill ก่อนแล้วเรามา test กัน เราจะได้เจอกับ Project Chaos นะครับ เอาละเราเอา อาชิดอนออกมาก่อนเนาะนี่ไง Brilliant ครับ skill Brilliant ทำงานแล้ว เราจะเห็นว่าไปนะครับ อัปเกรดไปเนี่ยลดลงจาก1ทอง100 mana 100นะครับเอ้ยทอง100คริสตัล100เวลาพี่อาร์มพูดว่า mana เนี่ยให้คิดเสมอว่ามันเป็นคริสตัลนะ พี่อาร์มติดแล้วอ่ะเนี่ยมันลดลงแล้วจาก100 100เป็น80 80นะครับ แล้วก็ลด Secret Tunnel จาก300 300เป็น240 240นั่นเอง นั่นก็คือลดลง 20% ถูกต้องชอบว่ะ คือบางอย่างมันอัปเกรดนานนะครับผม ไหนดูดิฆ่าสักตัวที่ได้เงินไหม โอ้ยยังไม่ทันได้ฆ่าเลยเพื่อนก็กลับบ้านก่อน ตอนนี้เราจะยังไม่เห็นฝั่งตรงข้ามใช่ไหม เดี๋ยวพี่อาร์มจะลอง skill รีวิวฟึบโอเคอุ้ยเห็นยันเงินน่ะ โอ้โห เห็นยันเงินแต่ฝั่งนู้นมี300โอ้พี่ก็โหดพี่ก็เถื่อน โอ้ยพี่อาร์มสู้ไม่ไหววะนั่นไงอ๋อนี่ไงเมื่อกี้ได้เงินคืนมา 10% นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นปะเดี๋ยวนะยิงเรายิงเราเพื่อนยิงเรานั่นแหละนั่นแหละดีดีดีได้เครดิตเงินคืน30โอเค สุดยอด ลองไปอัปเกรดบ้างครับ เวลาฝั่งนู้นตายเราได้เงินคืนมา5เหรียญไหมได้5เหรียญครับ สุดยอด นี่ไงหอกยาวขึ้นละหอกยาวขึ้นละแจ๊ะเนี่ยครับ เวลาโจมตี unit ใกล้ๆเนี่ยเขาก็จะลดเหลือแค่10เนาะแต่ถ้าห่างมาหน่อยเนี่ย ก็จะโดน โอ้ยไอ้นี่ก็เดินเร็วเหลือเกินคนจะ test 25ครับคือพี่ก็โหดพี่ก็เถื่อนใช้ได้อยู่นะ แล้วเรามาทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ยฮะเราจะตายไหมเนี่ยก็ไม่น่ารอดแต่ไม่เป็นไรหรอกแต่ตายไปเถอะไอ้นี่ปล่อยเวสใส่เราอีกแล้วโอ้โหเจ็บแสบถามจริงเหอะโกรธอะไรเราเปล่ามายึดสายฟ้ายึดป้อมกลางคืนดีกว่าครับเราจะได้ test skill สักทีเอาอีกละมันเวทมันเยอะจังวะตายไปรีวิวดูซะหน่อยเป็นไงโอ้โหคนยักษ์เฮ้ยน่ารำคาญจริงหลบซ้ายหลบขวาอยู่ตรงนี้หลบอ่ะนั่นแหละ นั่นแหละหลบไป แล้วเดี๋ยว Spearton อีกคนนึงเราก็มา มาละนั่นไง ตายไปคนยักษ์ ถอยนิดนึงถอยหนีนิดนึงถอยหนี สายฟ้าเขานิดหน่อย อ๋อใช่เรามีไอ้นี่นี่ว่า Secret Tunnel ครับผม unit มันก็จะมาเกิดตรงนี้ไง ใช่ใช่ลืม ไหนไหนเดี๋ยวดูดิเกิดไหมเกิดไหมแต่ดูดิ โอ้ยสุดยอด เราก็จะบุกได้เร็วบุกได้ต่อเนื่องอย่างนี้นะครับ ไม่แล้วเราคนยักษ์ มาคนเดียวสู้เราไม่ได้หรอกโอ้มันจะสู้ได้ตรงที่ว่าเพื่อนเราไม่หลบอ่ะดิ นั่นแหละ ใครเห็นก็ว่าตาย คนยักษ์เขาถูกออกแบบมาเพื่อฆ่า Spearton เราอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาโจมตี unit heavy แล้วจะได้ damage พิเศษเพิ่มด้วยนะครับ เอาอีกละถอยซะหน่อยแล้วกันกลัวเขาหน่อย พี่เขาเวทเยอะเหลือเกิน สายฟ้าล้วนๆสงสัยเขาเป็นช่างไฟ <laughs> สงสัยพี่เขาเป็นช่างไฟ Eclipser มากันเพียบเลยครับ โหเติม unit ได้ไวมากอะถ้าเกิดเขาเกิดกันตรงนี้นะ ชอบพี่อาร์มชอบมาก โดยเฉพาะไอ้ไปเนี่ยชอบสุดๆไปเลย หอกยาวดีครับ ไหนๆก็ไหนแล้วเราไปดู Enchantment ทางฝั่งจอมเวทกันบ้างดีกว่า Mana Burst ครับผมไปดู Mana Burst กันบ้างเอาไปออกแล้วก็เอารีวิวออกเอานี่เข้าไปโอเค Mana Burst นั่นเอง ต้องเอาจอมเวทเข้าสิเนาะจอมเวท Spearton ออกเราจะมา test จอมเวทกันบ้างนะครับมันต้องมีสักตัวหนึ่งเป็น unit ระยะใกล้ๆเอาไว้ป่วนเขาซอสบาทไปแล้วกันประมาณนี้น่าจะได้พี่ยามยังไม่เอาเมอริกไปนะ คือถ้าเกิดผลของจอมเวทมันออกมาดีอะเมอริกมันจะดีด้วยนะครับ เจอกับอาร์เทยอสอาร์มี่ฮะ อาร์เทยอสอะไรครับเราลุยเลย ไปครับนักธนูของเรานั่นเองมาแล้วครับเขาก็นักธนูเหมือนกันนะ โอ้โหไม่ได้ดวลธนูมันนานมากแล้วนะ ไม่ค่อยได้เล่นกับคนเท่าไหร่ครับมัวแต่ไปเล่นเกมอื่นนะไม่ค่อยได้เล่น Stick War โดยเฉพาะ Stick War 3พี่อาร์มนี่ถือว่าอ่อนซ้อมมากเลยนะ แต่เรายังจำวิธีดวลธนูได้นะ step มันยังเหมือนเดิมนะ ขึ้นสูงๆไว้ครับขึ้นสูงๆไว้แทงยิงแล้วลง ยิงแล้วลง มันยิงไม่โดนนะดิ มันยิงไม่โดนพ่อดิ หลบ นั่นไงเรียบร้อยหลบอะไรล่ะครับ ปั๊มซอสบาทออกมาสู้เลยแล้วกันถ้าอย่างนั้นนะทางฝั่งเขาคืออาร์เทยอสอาร์มี่มันต้องมีพวก Spearton มาแน่ครับ เราจะเอาป้อมคืนให้ได้ครับมาแล้วครับผม โอ้โห <laughs> เวทน้ำแข็ง ตอนนี้อยากได้ไอ้ skill นี้มากเลยอยากได้อัปเกรด Secret Tunnel มากเลย อ้าวบุกกันมาแล้วนี่ ไม่สักคนหนึ่งไปป่วนแนวหลังไปป่วนเขานั่นแหละ อย่าให้เขายิงจนอ้าว มันหลุดไปนู่นแล้ว เรียบร้อย เข้าไปลุยเข้าไปครับ ไม่อะไรมากละอ้าวของเขาก็หนีเหมือนกันครับ ไม่เคยเล่น Stick War ภาค 3 กับคอมและสาหัสขนาดนี้มาก่อน นี่คือแบบสาหัสมากเห็นแล้วรำคาญตัวเองเหมือนกันนะ รู้สึกหมั่นไส้คอมอะ อยากจัดเซตแบบที่เราถนัดจริงๆอะมีวงมีเวทเต็มๆไปถล่มมันเหมือนกัน <laughs> มีความรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน ลองบุกดูไหม อันนี้เดินเร็วแล้วเหรอเนี่ยจอมเวทฮะ มันไม่เร็วเท่าไหร่ มาแล้วครับฝั่งนู้นมาแล้ว บึ้ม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 แล้วเข้าไปให้เขา slow เล่นทำไมครับผม ถอยครับ ยืนประมาณนี้ไว้ นั่นแหละ นั่นแหละ แล้วก็ปล่อยพวก minion ไป ไหวไหมเนี่ย แลเหมือนไม่ค่อยไหวนะเพื่อน ไหวแหละไหวแหละ ไหวแหละโอ้เขามีอาเทยอสมานี่ ถึงว่าทำไมเราไม่ค่อยจะไหวครับ บังคับจอมเวทดีกว่าครับไปบึ้มเวทใส่ดีกว่า อย่างนี้ดีกว่า มาเขาไม่มีใครตีเราเลยนะ เขาเห็นเราไร้ประโยชน์ครับเขาก็เลยไม่ตีเรา อีกแล้วเหรอ เอ๊ะทำไมอยู่ดีเหมือนเราโดนบึ้ม ต้องมีใครทำอะไรเราแน่นอนเมื่อกี้นี้ โอ้ย slow ครับปกติก็ slow อยู่แล้วนี่ยิ่ง slow หนักเข้าไปใหญ่ เดี๋ยวอาเทยอสเขาจะออกมานั้นน่ะแล้วไอ้จอมเวทคนนี้นี่เปรี้ยวมากเลยพี่จะเปรี้ยวไปไหนครับพี่เป็นมะนาวเหรอครับผม ตายไปนั่นแหละเยี่ยมมากโทษฐานที่เปรี้ยว ดูอาเทยอสครับดูอาเทยอส อาเทยอสอย่างถึก ถอยดิพี่รออะไรเหรอ จอมเวทมันมี skill ไอ้นี่นี่เนาะมันสามารถเอาคาถาตีเขาได้เนี่ยเนาะลืมไปเนาะ อาเทยอสนี่โดนคาถาทีเดียวจุกเลยนะถอยกลับบ้านเลยอะ ตั้งแต่จอมเวทที่มันมี minion มานี่ถือว่าโอเคเลยนะ มี unit ฟรีๆให้ใช้งานเพิ่มครับด้วยการยึดป้อมกลางทำให้เราเติม unit แนวรบด้านหน้าได้อย่างโอเคเลยทีเดียว อ่ะจบไป โอ้โห <laughs> อะไรกันเนี่ย อ๋อพี่อาร์มรู้ละไอ้ที่เมื่อกี้ที่จอมเวทเราระเบิดอะไม่ได้โดนเวทเขาบึ้มแต่มันระเบิดเพราะว่า skill Mana Burst อ๋อโอเค ลืมว่าใส่มา <laughs> โอ้โห โอ้ยอะไรกันเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหวต้องกลับไปฝึกอีกเยอะครับไม่ได้เล่นมานานมาก 2-3 เดือนน่ะพี่อาร์มไม่ได้จับเลยนะครับมีเป็นเดือนแน่ๆที่พี่อาร์มไม่ได้จับนะ และนี่ก็คือเกม Stick War 3 นั่นเองนะ อัปเดตใหม่ของแจมๆเข้ามาเพียบเลยนะครับ ก็เอาไปลองประยุกต์ใช้นะพี่อาร์มก็แปลและลองใช้ตามที่เขาเขียนมานะครับ จริงๆมันอาจจะมีวิธีประยุกต์ใช้ตามสไตล์เราที่เหนือชั้นกว่านั้น ซึ่งก็เป็นเรื่องของแต่ละคนเป็นเรื่องของบุคคลนะครับ ต้องไปลอง test และหาแนวทางการเล่นกันเอง สำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War 3 ต้องขอตัวลาไปดีเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม